พี่ปอน ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าไม่ต้องใช้แบงค์ไม่ต้องใช้เหรียญ แต่ทุกบาททุกสตางค์จะอยู่ในมือถือเรา เป็นแค่โค้ดดิจิทัล แบบนี้เงินของเราจะยังเป็นของเราจริงๆไหมคะ
ลองนึกภาพดูสิครับ วันนี้คุณเอาเงินไปฝากในธนาคาร รัฐบาลอาจไม่รู้ทุกบาททุกสตางค์ แต่ถ้าเป็น CBDC Central Bank Digital Currency ทุกการจ่าย ทุกการโอน ทุกการซื้อกาแฟหรือเติมน้ำมัน รัฐจะเห็นแบบเรียลไทม์ทันที เหมือนเปิดกล้องวงจรปิดการเงินไว้กับคุณตลอดเวลา
โห แบบนี้มันทั้งสะดวกสุดๆ แต่ก็น่ากลัวสุดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องคุยกันใน อี พี หก เพราะอนาคตเงินดิจิตอลของรัฐหรือ CBDC อาจเปลี่ยนเกมการเงินทั้งโลก
ยินดีต้อนรับสู่ Gold Secret ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกความลับของทองคำ การเงินและการลงทุน
ไม่ใช่ตำราเล่มหนาๆนะคะ แต่เป็นบทสนทนาจริงใจ ฟังสนุกและชวนคุณคิดต่อค่ะ
เพราะเรื่องเงินถ้าเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
คุณก็ใช้ชีวิตได้มั่นคงขึ้น
พี่ปอน ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลบอกว่าไม่ต้องใช้แบงค์ไม่ต้องใช้เหรียญ แต่ทุกบาททุกสตางค์จะอยู่ในมือถือเราเป็นแค่โค้ดดิจิทัล แบบนี้เงินของเราจะยังเป็นเงินของเราจริงๆไหมคะ
ลองนึกภาพดูสิครับ วันนี้คุณเอาเงินไปฝากในธนาคาร รัฐบาลอาจไม่รู้ทุกบาททุกสตางค์ แต่ถ้าเป็น CBDC Central Bank Digital Currency ทุกการจ่าย ทุกการโอน ทุกการซื้อกาแฟหรือเติมน้ำมัน รัฐจะเห็นแบบเรียลไทม์ทันที เหมือนเปิดกล้องวงจรปิดการเงินไว้กับคุณตลอดเวลา
โห แบบนี้มันทั้งสะดวกสุดๆ แต่ก็น่ากลัวสุดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องคุยกันใน อี พี หก เพราะอนาคตเงินดิจิตอลของรัฐ หรือ CBDC อาจเปลี่ยนเกมการเงินทั้งโลก
ก่อนอื่นค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Gold Secret อีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน เพราะการกดติดตามไม่ใช่แค่ได้ฟังเรื่องเล่าการเงินสนุกๆ แต่ยังได้แนวคิดที่คุณใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ใช่ครับ เอาล่ะ วันนี้เรามาเจาะกันเลยว่า CBDC คืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และมันจะกระทบกับทองคำ บิตคอยน์รวมถึงชีวิตเราอย่างไร เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยนะ
โอเคค่ะพี่ปอน งั้นขอเริ่มจากพื้นฐานเลย CBDC มันคืออะไรกันแน่คะ
CBDC ก็คือเงินดิจิตอลที่ออกโดยธนาคารกลางของประเทศนั้นๆ ครับ ฟังง่ายๆเลยก็คือ เหมือนเงินบาทหรือดอลลาร์ที่เราใช้ทุกวัน เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในรูปธนบัตรหรือเหรียญ แต่มาในรูปแบบดิจิตอลในแอป หรือ Wallet ของเรา
แล้วมันต่างจากที่เราใช้โอนเงินผ่านแอปธนาคาร หรือใช้ True Money Shopee Pay อะไรพวกนี้ยังไงคะ
ต่างเยอะเลยครับ ที่เราใช้ทุกวันนี้ แม้ว่าจะโอนผ่านแอปธนาคารหรือใช้ e-money มันคือบริการทางการเงิน ที่บริษัทหรือธนาคารกลางคอยเป็นตัวกลาง แต่เงินที่หมุนจริง ๆ ยังเป็นบาทหรือดอลลาร์ที่ธนาคารกลางออกอยู่ดี แต่ CBDC นี่คือเงินสกุลจริง ที่ธนาคารกลางออกมาในรูปดิจิทัลเลย คุณไม่ต้องผ่านธนาคารพาณิชย์ ไม่ต้องใช้วีซ่า ไม่ต้องใช้ Alipay มันคือเงินของรัฐ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะพี่ปอน แบบนี้มันสะดวกสุดๆเลยนะคะ แค่มือถือก็ใช้จ่ายได้ทันที ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับน้องดอลลาร์ และนั่นคือเหตุผลที่รัฐบาลหลายประเทศเริ่มสนใจ CBDC เพราะมันช่วยให้เข้าถึงเงินได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร
แล้วใครเป็นประเทศแรกๆที่ทำเรื่องนี้หรือคะพี่ปอน
จริง ๆ ถ้าจะย้อนไปต้องเริ่มจากประเทศจีนครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เขาเริ่มวิจัยเรื่องดิจิตอลหยวน หรือ e-CNY พอถึงปี สองพันยี่สิบ ก็เริ่มทดลองใช้ในบางเมือง แจกเงินดิจิตอลให้ประชาชนใช้ซื้อของจริง ๆ ผ่านแอปมือถือเลยนะ
โห จีนไปไกลกว่าที่หนูคิดอีกนะคะเนี่ย แล้วมีประเทศอื่นทำไหมคะ
เยอะเลยครับ ตัวอย่างเช่น บาฮามาสมี Sand Dollar ถือเป็น CBDC ตัวแรกที่ใช้งานจริงทั่วประเทศ สวีเดนทำ e-Krona เพราะประชากรใช้เงินสดน้อยลงเรื่อยๆ ยุโรปกำลังศึกษาดิจิตอลยูโร อินเดียเริ่มทดลองดิจิทัลรูปี ไทยเองก็มีโครงการอินทนนท์ของแบงก์ชาติ ที่ทดลอง CBDC สำหรับธุรกรรมภาคธุรกิจ
อ้าว งั้นแปลว่าไทยก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะเนี่ย
ใช่ครับ ทุกประเทศกำลังขยับ เพราะเขาเห็นแล้วว่าถ้ารัฐไม่ทำ ประชาชนจะหันไปใช้ stable coin อย่าง U S T T หรือ Bitcoin ซึ่งอยู่นอกการควบคุม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ รัฐเลยต้องรีบสร้างของตัวเองขึ้นมา ไม่งั้นเสียอำนาจการเงิน
ถูกต้องเลยดอลลาร์
แล้วพี่ปอนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ CBDC มันดีตรงไหน ทำไมรัฐบาลถึงชอบ
ข้อดีมีหลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือ ลดต้นทุนการพิมพ์ธนบัตรและเหรียญ ทุกปีธนาคารกลางต้องใช้เงินมหาศาลในการผลิต และทำลายธนบัตรเก่าๆ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเงินก็อยู่ในระบบไม่ต้องพิมพ์จริง อย่างที่สองคือ โอนเงินเร็วขึ้น สมมติคุณอยากโอนเงินจากไทยไปสหรัฐ ปกติต้องผ่านหลายตัวกลาง ใช้เวลา สองถึงสาม วัน แต่ถ้าเป็น CBDC ที่เชื่อมกัน ระบบอาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที
อย่างที่ สาม คือ ควบคุมอาชญากรรมได้ง่ายขึ้น เพราะทุกธุรกรรมมีร่องรอยตรวจสอบได้ ฟอกเงินก็ยากขึ้น ค้ายาก็ยากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือ รัฐมองเห็นการเงินของประเทศแบบ real time ว่าเงินหมุนตรงไหน ใช้ทำอะไร
อืม ฟังดูดีมากเลยนะคะ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย แล้วมีข้อเสียไหมคะ
มีแน่นอนดอลลาร์ ข้อกังวลใหญ่ที่สุดนะคือความเป็นส่วนตัว ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณซื้อกาแฟ รัฐบาลรู้ ทุกครั้งที่คุณโอนเงินให้เพื่อน รัฐบาลเห็น ถ้าเขาเก็บข้อมูลหมด มันก็คือ Big Brother ในโลกการเงินเลยแหละ
โอ้แบบนี้น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งรัฐไม่ชอบเรา จะปิดบัญชีเราได้ทันทีเลยไหมคะ
นี่แหละ มีความเป็นไปได้มาก ๆ เลยนะ และนี่คืออีกความเสี่ยงใหญ่ CBDC ให้รัฐมีอำนาจสูงมาก ในการควบคุมเงินของประชาชน ซึ่งถ้ารัฐบาลโปร่งใสก็ดีไป แต่ถ้าไม่โปร่งใส หรือใช้อำนาจเกินขอบเขต อันตรายมาก
แล้วถ้าคนแห่กันไปถือแต่ CBDC ไม่ฝากเงินในธนาคารพาณิชย์เลยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็อีกเรื่องเลยนะที่สำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์กังวล เพราะถ้าเงินไหลออกจากธนาคารพาณิชย์ ไปอยู่ใน CBDC หมด ธนาคารก็จะไม่มีเงินปล่อยกู้ ระบบเศรษฐกิจอาจชะงักได้ ต้องมีการออกแบบให้ดี เช่น จำกัดวงเงินที่คนถือ CBDC ได้
อืม งั้นแปลว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อกังวลปนกันไป
ใช่ครับ อย่างจีนที่ใช้ e-C N Y ก็มีทั้งคนชอบและคนกังวล บางคนบอกว่ามันทำให้จ่ายเงินง่ายสุดๆ แต่บางคนก็กลัวว่ารัฐจะเห็นทุกการเคลื่อนไหว และอาจใช้เป็นเครื่องมือควบคุมประชาชน
แล้วมันกระทบกับทองคำกับบิตคอยน์ยังไงคะ
ถ้า CBDC ถูกใช้จริงทั่วโลก สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ คนบางส่วนจะยิ่งอยากถือทองคำ เพราะมันคือสินทรัพย์ที่รัฐควบคุมไม่ได้ ใช้เป็น safe haven ได้นะบิตคอยอาจถูกกดดันหนักขึ้น เพราะรัฐไม่อยากให้มีคู่แข่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เลย อาจจะขึ้นสูงมาก หรือดิ่งเลยก็ได้นะ นักลงทุนทั่วไปต้องคิดใหม่เรื่อง diversification เพราะเงินที่คุณถือ อาจไม่ใช่ของคุณจริง ๆ แบบเดิม
อ๋อ งั้นทองกับบิตคอยน์อาจจะกลายเป็นเหมือนที่หลบภัยของคนที่อยากรักษาเสรีภาพทางการเงิน
ใช่ครับ น้องดอลล่าพูดถูกเลย
แล้วดอลลาร์เริ่มสงสัยละนะคะ พี่ปอนสรุปให้หน่อยดีกว่า CBDC ดีหรือไม่ดีคะ
คำตอบสำหรับพี่นะ คือมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ครับ มันมีข้อดีมหาศาล ทั้งความสะดวก ความปลอดภัย ความโปร่งใส แต่ก็มาพร้อมความเสี่ยงใหญ่ เรื่องเสรีภาพ และอำนาจของรัฐ
แล้วงั้นสิ่งที่ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละต้องทำคืออะไรคะ
สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้และปรับตัว รู้ว่า CBDC จะมาแน่ แต่ก็ต้องกระจายการถือครองสินทรัพย์ ไม่ฝากชีวิตไว้กับระบบใดระบบหนึ่ง เช่น ออมทองบางส่วน ถือบิตคอยน์บ้าง เพื่อสร้างสมดุล
อ๋อ หนูเริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า อนาคตเงินไม่ได้มีแค่แบงก์ในมือเราอีกต่อไป
ถูกต้องเลย และนี่คือเหตุผลที่ อี พี หก เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะ
แล้ว อี พี เจ็ด ครั้งหน้าเราจะพูดเรื่องอะไรคะพี่ปอน
อี พี เจ็ด เราจะต่อจากตรงนี้เลยครับ เมื่ออนาคต เราอาจมีทั้ง CBDC Bitcoin และ Digital Gold อยู่พร้อมกัน แล้วเราควรสร้างพอร์ตการลงทุนยังไง ใครจะชนะ ใครจะรอด แล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไง
โอ้โห ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่หลายคนไม่รู้เลย แต่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเลย ต้องติดตามต่อเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนยุคใหม่เลยนะครับ ฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะ กดติดตามกันหรือยังครับ ถ้ายังกดเลยนะ เดี๋ยวจะพลาดไม่ได้เจอกันอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ กดติดตามกันเลยนะ